กระทืบมาเลยเดเวสะปุสะกระทืบมาเลยกระทืบมาเลยเดเวสะปุสะกระทืบมาเลยกระทืบมาเลย เสื่อมไปถอยไปทะลุทะลุหัวเลยทะลุหัวเลยทะลุหัวเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปทะลุไปเลย เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะทะลุหัวเลยแทงแทงแทงเข้าไปแทงเข้าไปสี่เล่มเข้าไปแล้ว ทะลุหัวเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะอนุมนต์มา เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะแทงเลยแทงหน้าผากเลยเฮ้ยแทงเลย แทงเลยแทงแล้ว แทงแทง แทงเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะแทง แทงเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะแทงแทงเลยปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะอยู่ไม่ได้แล้ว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 แทงเลย
ไปเลยไปเลยไปไปไป เรานาทีมาลักเอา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 
แทงเลยแทงเลยแทงเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ
เอามาเอามาเอา ไปลงเลยกระทะทองแดงเลยไปกระทะทองแดงไปเลยลงไป
เสื่อมไป เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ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 ที่อยู่ในเลือดอยู่ในเนื้ออยู่ในหนังอยู่ในกระดูกนะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ แทงหัวเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะวันโนนะโมวุฒายะกรีดกรีดเลยกรีดกรีดกรีดมึงอยู่ไม่ได้แล้วมึงอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วกรีดกรีดเอาไว้กรีดเอาไว้กรีดเอาไว้อยู่ในเลือดอยู่ในเนื้ออยู่ในหนังอยู่ในกระดูกนะขอให้มีดทั้งสี่เล่มนี้นะแทงเข้าไปเลยทะลุเข้าไปเลยแทงทะลุเข้าไปเลยแทงทะลุเข้าไปเลยแทงทะลุไปเลยเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ
ตักมาตักมา
เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะ
ไปลงไปลงไปลงหลุดแล้วหลุด
หลุดออกไปเลยหลุดออกไปเลยหลุดออกไปเลย เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะหลุดออกไปเลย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 เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะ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 
อาวุธ
เสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอยไปเดเวสะปุสะเสื่อมไปถอย ลงมาเลยลงมาเลย
ลงมา
กระทืบมาเลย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 
ลงมากระทืบเลยยัก
กระทืบมาเลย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 เดเวสะปุสะเดเวสะปุสะเดเวสะปุสะ
ลุมมันเลยลุมมันเลย อะไรอยู่อะไร หลบอยู่ในจักรแล้เนี่ยเหรอ
เดเวสะปุสะเดเวสะเดเวสะปุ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 สะ
หลบอยู่ในจักรแล้เนี่ยอยู่ในจักรแล้เนี่ย ไปเลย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 
เวสะปุสะเวสะ เวสะปุสะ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  เวสะปุสะ